ราคาข้าววันนี้ข้าวเปลือกเจ้านะครับยังลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาข้าวยังร่วงอย่างต่อเนื่องครับข้าวเปลือกเจ้านะครับส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับยังลุ้นกันยาวๆนะครับราคายังคงที่นะครับมีบางจังหวัดที่ปรับลดลงครับพี่น้องครับปัญหาราคาข้าวในประเทศไทยของเราตกต่ำผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทุกท่านนะครับที่ปลูกข้าวนาปรังตอนนี้นะครับราคาร่วงนะครับรัฐมีนโยบายจ่ายเงินอุดหนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่เกินสิบไร่นะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบราคาข้าวตกต่ำขณะนี้นะครับ จะแก้ปัญหา ราคาข้าวให้พี่น้องเกษตรกรนะครับตรงจุดหรือไม่นะครับเพราะราคาข้าวตกต่ำราคาร่วงหนักนะครับประกอบกับการส่งออกของประเทศไทยของเรานะครับมีสัญญาณที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องเกษตรกรครับชี้นโยบายไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับไม่ตอบโจทย์แก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรไม่ตรงจุดนะครับเสนอให้รัฐแก้ปัญหาให้ตรงจุดอุ้มราคาข้าวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำนะครับจะพบจะเจอทุกยุคทุกสมัยนะครับปัญหานี้นะครับเป็นมาตรการระยะยาวครับที่ควรนำมาแก้ไขปัญหานี้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังนะครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับราคาร่วงนะครับไม่ดีขึ้นเลยครับพี่น้องครับส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีนะครับราคาขยับขึ้นขยับลงนะครับวันนี้นะครับราคาลงเป็นบางจังหวัดครับพี่น้องครับส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาคงที่นะครับปีนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาดีไปดูราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับพี่น้องครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับราคายังตกต่ำอย่างต่อเนื่องครับกาญจนบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หกพันแปดร้อย บาทถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หกพันแปดร้อย บาทถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยานะครับรับซื้อตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ หกพันแปดร้อย บาทถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หกพันเก้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ หกพันแปดร้อย บาทถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ หกพันเก้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ ข้าวเปลือกแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นเดือนมีนานะครับ วันนี้นะครับ ราคายังคงที่ยังไม่ขยับนะครับ กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับ ปีนี้นะครับ ราคาลดลงเร็วมากครับ ต้นเดือนมีนานะครับ ราคาปรับขยับลงอีกแล้วครับพี่น้องครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ราคาลงครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์ราคาปรับลงครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครวันนี้ราคาปรับลงครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งห หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับพี่น้องเกษตรกรภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับที่เพาะปลูกนาปีนะครับพี่น้องครับราคาใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลิภาคอีสานของเราแล้วครับพี่น้องครับจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันมาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีครับพี่น้องครับปีนี้ราคาดีคงที่ครับพี่น้องครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ปีนี้นะครับเป็นปีที่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเดือดร้อนเรื่องราคาข้าวมากที่สุดครับพี่น้องครับจากปัญหาราคาข้าวในประเทศไทยตกต่ำนะครับประกอบกับการส่งออกของประเทศไทยตอนนี้นะครับ ลดลงฮวบเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับทั้งชาวนานะครับทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับชาวไร่นะครับมีความเดือดร้อนนะครับปีนี้นะครับเป็นปีที่พี่น้องเกษตรกรนะครับเจอกับปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำจากปัจจัยหลายรอบด้านต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTourด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ